โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ซึ่งก็จะคล้ายๆกับโรงเรียนอนุบาลทั่วๆไป แต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าเป็นโรงเรียนสอนธรรมะที่มีเพียงชั้นเดียว แล้วก็มีนักเรียนที่มีทุกระดับทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดความรู้ธรรมะจึงเป็นแบบง่ายๆ สไตล์โรงเรียนอนุบาล เพื่อจุดประกายให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกได้เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะศึกษาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อจะชี้ให้เห็นว่ามีสิ่งดีๆมากมายในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็ล้วนเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราโดยตรง ทั้งในชาตินี้และในปรโลก แต่เราซึ่งเป็นชาวพุทธต่างมองข้ามไป หรือไม่ให้ความสนใจอย่างแท้จริง เรื่องแปลกแต่จริงในวันนี้จะเป็นคำถามจากทางบ้านว่า พลังจักรวาลเป็นอย่างไร ช่วงที่ลูกตั้งท้องได้หันมาสนใจสุขภาพ สามีของลูกก็พลอยสนใจตามไปด้วย เราอ่านหนังสือด้านสุขภาพ จนพบเรื่องราวของพลังจักรวาล พลังที่สามารถช่วยรักษาโรคได้ ลูกและสามีจึงลองสมัครเรียน อาจารย์ที่มาสอนเล่าว่า พลังจักรวาลไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่คาถาอาคม แต่เป็นพลังงานสมาธิอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีเคล็ดหลักวิชาที่แตกต่างออกไป คือฝึกโดยการกำหนดจิตที่หน้าผากหรือกระหม่อม หรือเรียกอีกชื่อว่าจักระ จนรู้สึกว่าเกิดพลัง พอเกิดพลังแล้วก็กำหนดจิตส่งคลื่นพลังไปตรงจุดที่มีอาการเจ็บป่วยของคนไข้ โดยกำหนดใจนิ่งๆสักพัก พลังจักรวาลจะผสานพลังชีวิต ผลักดันเอาอาการเจ็บป่วยของผู้นั้นให้มาลายหายไป ปิดท้ายด้วยขั้นตอนการใช้ใจฟอกเลือด โดยกำหนดจิตนิ่งไว้ที่หน้าผากเช่นเดิมอีกพักหนึ่ง เพื่อล้างเลือด ไม่ให้โรคร้ายย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ระดับของพลังงานจักรวาลมีทั้งหมดเจ็ดขั้น หากสำเร็จตั้งแต่ขั้นห้าขึ้นไป จะสามารถรักษาคนได้โดยไม่ต้องสัมผัสตัว หากถึงขั้นที่เจ็ด จะสามารถถอดกายไปยังที่ต่างๆได้ คำถาม วิชาพลังจักรวาลคืออะไร เป็นวิชาแขนงไหน เหตุใดเวลาฝึกพลังจึงเกิดสภาวะหมุนวนเวียนแต่ไม่ทำให้เวียนหัว เหตุใดพลังจักรวาลจึงสามารถรักษาโรคได้คะ คำตอบจากคุณครูไม่ใหญ่ วิชาพลังจักรวาลคือการฝึกสมาธิชนิดหนึ่ง ตามแบบโยคีหรือฤาษีนอกพระพุทธศาสนา เวลาที่ฝึกแล้วจะเกิดสภาวะหมุนวนเวียน แต่ไม่เวียนหัวนั้น ก็เป็นอาการของสมาธิอย่างหนึ่ง ที่ทำให้รับรู้พลังงานธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วไป เช่น การหมุนของจักรวาลของโลกที่มีความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและจิตใจของมนุษย์ แต่ไม่อาจทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ พลังจักรวาลที่รักษาโรคได้นั้น ก็เป็นเรื่องของใจที่เป็นสมาธิได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งบางคนก็หาย บางคนก็ไม่หาย แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนเป็นหลัก ขออนุโมทนาบุญกับคำถามจากทางบ้านค่ะ